ร่างแตงโมนิดาถูกส่งให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วกำหนดผ่าชันสูตรรอบ2วันพฤหัสบดีนี้แม่ยังสงสัยรอยบาดแผลที่ขาเกิดจากอะไรกันแน่ ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองร่วมกับองค์กรต่อต้านการค้ามนุษย์เปิดปฏิบัติการทลายธุรกิจค้ามนุษย์กลางกรุงช่วยเหลือเหยื่อที่อายุต่ำสุดเพียง 14 ปี ราคาปุ๋ยเคมีเตรียมปรับขึ้นอีกทั้งจากวิกฤตรัสเซียยูเครนและต้นทุนนำเข้าที่สูงขึ้นขณะกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรเตรียมแผนช่วยเหลือเกษตรกร นายกรัฐมนตรีจาก3ประเทศสมาชิก EU กำลังเดินทางไปเยือนกรุงเคียฟของยูเครนท่ามกลางการโจมตีอย่างหนักจากกองกำลังรัสเซีย ตำรวจสนธิกำลังปิดล้อมตามป่าเขาในจังหวัดพัทลุงและสงขลาเป็นวันที่7แล้วแต่ยังตามจับผู้ต้องหาคนสำคัญที่ยิงตำรวจกองปราบปรามเสียชีวิตไม่ได้ขณะที่แม่ของผู้ที่เคยตกเป็นเหยื่อถูกฆ่าเรียกร้องให้เร่งจับกุมผู้ต้องหากลุ่มนี้ให้ได้โดยเร็ว สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิติอังคารที่ 15 มีนาคมนะครับ เราเริ่มที่ความคืบหน้าในการสอบสวนคดีการเสียชีวิตของนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมนะครับ จนถึงวันนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้สรุปว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือเป็นอุบัติเหตุหรือจงใจนะครับ เพราะว่าการชันสูตรร่างของคุณแตงโมนิดาโดยสถาบันนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจนั้นเสร็จสิ้นแล้วแต่ว่าวันนี้ครอบครัว ได้นำร่างของคุณแตงโมส่งให้กับสถาบันนิติเวช นิติวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อผ่าพิสูจน์รอบสองตามข้อสงสัยของครอบครัวและสังคม ร่างของแตงโมนิดาถูกส่งไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติในช่วงเย็นที่ผ่านมาเพื่อผ่าชันสูตรอีกครั้งในวันพฤหัสบดีนี้ โดยวันพรุ่งนี้ทีมแพทย์ที่เป็นคณะกรรมการจาก3โรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โรงพยาบาลรามาธิบดีและโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรวม5คน จะประชุมกันเพื่อพิจารณาทั้งเอกสารที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจผ่าชันสูตรครั้งแรกส่งมา รวมทั้งจะสอบถามข้อมูลจากแพทย์นิติเวชซึ่งเป็นผู้ผ่าชันสูตรรอบแรก จากนั้นก็จะประเมินข้อมูล จุดที่ยังจำเป็นต้องผ่าจุดที่ยังสงสัย ซึ่งไม่ใช่การผ่าแบบนับหนึ่งใหม่แต่จะผ่าเฉพาะ จุดใดจุดหนึ่งที่สงสัยเท่านั้น เมื่อการผ่ารอบ2เสร็จสิ้นลงจะนำผลไปวิเคราะห์โดยคณะกรรมการนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม และจะประชุมวิเคราะห์ข้อมูลก่อนจะประมวลทั้งหมดเพื่อชี้แจงต่อครอบครัวและสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งซึ่งยังไม่สามารถกำหนดกรอบเวลาได้ นางพนิดาศิรยุทธโยธินซึ่งเป็นแม่ของคุณแตงโมก็บอกว่าการผ่าชันสูตรในรอบนี้ ไม่ได้คาดหวังว่าผลจะเป็นอย่างไรเพียงแต่ให้คลายข้อสงสัยในหลายประเด็นที่ฟังจากทีมนิติเวชและพนักงานสอบสวนเมื่อวานนี้ แม่สงสัยในส่วนใดเจ้าหน้าที่ก็ตอบคำถามและอธิบายอย่างชัดเจน แต่นางพนิดาบอกว่าไม่มีความรู้ด้านการดูศพก็ต้องนำมาให้ผ่าชันสูตรรอบสองเพื่อความละเอียดชัดเจน
เชื่อมั่นทั้งที่ตำรวจนะคะ ทั้งที่ นิติเวชตำรวจคุณแม่ก็เชื่อมั่นคุณหมอ ดูจากภาพวิดีโอเมื่อวานที่เข้าประชุมนะฮะตัวคุณแม่เองเนี่ย ไม่สงสัยละ เพราะว่าคุณแม่ดูละเอียดยิบ ยิบยิบตั้งแต่หัวถึงเท้าของน้องเลย แล้ว เอา ปากกาที่จี้จุดแดงๆเนี่ย คุณแม่ก็จะเน้นว่าสงสัยตรงนี้ตรงนี้ท่านก็จะตอบและขยายแล้วให้คุณแม่ดู ขยายให้ดูว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ มีคำตอบมีเหตุผลทุกเรื่องเลย
นางพนิดาบอกอีกนะครับว่านับตั้งแต่ 18 นาฬิกาของวันนี้ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยครับ ใครเผยแพร่ข้อความเรื่องราวที่ทำให้เธอและแตงโมเสียหาย ก็จะฟ้องร้องดำเนินคดีทันที แต่ก่อนหน้านี้ให้อภัยครับ หมายจับ 9 คดีของนายจำรัดรักจันทร์หรือฉุยซึ่งเป็นผู้ต้องหา 9 หมายจับ เป็นมือปืนรับจ้างที่อยู่ในลำดับที่ 145 ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องการตัว ซึ่งหมายจับส่วนใหญ่นั้นเป็นคดีฆ่าผู้อื่นและก็คดีค้ายาเสพติด1 ใน 7 เครือข่ายใหญ่นะครับ วันนี้มีแม่ของผู้ที่ตกเป็นเหยื่อที่ถูกนายจำรัดลวงไปฆ่าได้เปิดเผยกับทีมข่าว3มิตินะครับว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะว่านายจำรัดลอยนวลมากว่า 2 ปีหลังจากก่อคดีก็ไม่ถูกจับ ติดตามรายละเอียดจากคุณสุมนาแจวเจริญวงศ์ที่ยังคงเกาะติดในพื้นที่พัทลุงครับ
หมายจับ1ใน9หมายของนายจำรัดรักจันทร์หรือชุยเป็นคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโดยเหตุเกิดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2563 หลังตำรวจสภ.ป่าบอนเข้าตรวจที่เกิดเหตุพบศพผู้เสียชีวิตริมคลองโระหารในอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงทราบชื่อผู้ตายคือนายหมัดหมัดอาดัมสภาพศพถูกยิงที่ศีรษะจำนวน5นัดตำรวจใช้เวลาสืบสวนเกือบ2เดือนจึงพบว่านายจำรัดหรือฉุยได้วางแผนว่าจ้างให้ไปขุดระฆังทองที่ริมคลองซึ่งเป็นที่เปลี่ยวแต่ที่แท้ได้ลวงผู้ตายไปฆ่าตำรวจสภ.ป่าบอนจึงขออนุมัติศาลจังหวัดพัทลุงออกหมายจับในเดือนเมษายนปี 2563 แต่ยังจับไม่ได้ ทีมข่าว3มิติได้สอบถามมารดาของนายหมัดผู้ตายบอกว่ารู้จักกับนายจำรัดตั้งแต่เด็กเคยมากินนอนที่บ้านและเป็นรุ่นพี่ของลูกชายแต่กลับมาลวงลูกชายไปฆ่าทิ้งโดยตนเป็นคนจนไม่กล้าไปเรียกร้องขอความเป็นธรรมลูกชายจึงตายฟรี
ถ้าไม่ให้ใส่เสลียมึงลูกตาวฮัดในลูกเอ้ยเอิญมาไม่ได้เล็กไม่ได้ ร้องก็ไม่ออกมาคิดว่า ถ้ามันดันเม็ดในอกนี่ว่าถ้ามันพิษขึ้นสักหนึ่งสักนิดลูกมาไม่เสียใจยิดเดียวว่าลูกทำพิษ
ค่ะ
คนนั้นนะยิ่งในคลองไม่รู้ที่นั่น
ทราบแต่ว่านายจำรัดมีผู้อยู่เบื้องหลังคอยให้การช่วยเหลือจึงไม่ถูกจับ
กันเหรอคะ คนยิงเนี่ย ชื่อฉุยป่ะ อ๋อฉุยนี่เหรอคะ อืม
เอาเลยมันตั้งไปลูกเออมาตบนี่แบบนี้
อ๋อมาอยู่ตามนี้แหละ
จ้ะโอ้ว่าไงเลยตึงมาใจลูกตอนนั้นเขาตื่นขึ้นมาเลยเขาเย้ยขึ้นมาเลยเขาจะไม่เกิดมาอินนาเลย อะไรลูกเขากลัวกันเพลนี่ก็
ค่ะ
หัวมันไม่เหลียวคน
เขากลัวในฉุยเนี่ยนะ อ๋อ
นี่ไงตาย
แล้วนี่ชาวบ้านนี่เป็นญาติเขาเยอะไหม
มันก็ยากก็กันแล้ว
อ้าวนี่ญาติเขาหมดเลยเหรอ
เมื่อพูดถึงชื่อของนายจำรัดในพื้นที่แถบอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาและหลายอำเภอในจังหวัดพัทลุงจะมีเครือญาติของนายจำรัดอยู่จำนวนมากอีกทั้งนายจำรัดอยู่ในซุ้มมือปืนรับจ้างและเป็นหนึ่งใน7เครือข่ายค้ายาเสพติดมีการนำเงินมาปล่อยเงินกู้จนสร้างเครือข่ายในพื้นที่จำนวนมากขณะที่การติดตามไล่ล่านายจำรัดและพรรคพวกรวม4คนซึ่งนายจำรัดพาแฟนสาวอายุ17ปีหลบหนีไปด้วยขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังคงเฝ้าติดตามว่านายจำรัดให้คนช่วยเหลือพาออกนอกพื้นที่เพื่อหาทางหลบหนีออกแนวชายแดนหรือไม่สุมนาแจวเจริญวงศ์ข่าว3มิติรายงาน
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้าติดตามสถานการณ์สู้รบในยูเครนมีรัฐนายกของ3ประเทศสมาชิก EU กำลังจะเดินทางไปที่กรุงเคียฟที่ถูกโจมตีอย่างหนัก และผลกระทบ กับทั่วโลกและกับเมืองไทยก็เกิดขึ้นหลายอย่างนี่แหละครับปุ๋ยครับ ปุ๋ยก็อาจจะปรับราคาขึ้นอีกนะครับเพราะว่ามีบางส่วนที่กระทบโดยตรงเพราะสั่งเข้าจากรัสเซียแล้วก็มีค่าขนส่งแพงขึ้นด้วย นายกสมาคมค้าปุ๋ยและธุรกิจเกษตรไทยขอให้กระทรวงพาณิชย์ปรับเพดานราคาจำหน่ายปุ๋ยเคมีขึ้นไปอีกนะครับหลังจากที่ผู้ประกอบการยอมขาดทุนมาหลายเดือน จนบางรายยกเลิกการนำเข้าซึ่งอาจจะทำให้ปุ๋ยภายในประเทศขาดตลาด เพราะจากวิกฤตโควิด -19 และความขัดแย้งรัสเซียยูเครนที่ไทยนำเข้าปุ๋ยจากรัสเซียมากเป็นอันดับ 3 นะครับ ล่าสุดปลัดกระทรวงพาณิชย์ก็ยอมรับว่าต้องพิจารณาปรับขึ้นราคาปุ๋ยเคมีให้สอดคล้องกับต้นทุน พร้อมกับประสานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมแผนรับมือผลกระทบที่จะเกิดกับเกษตรกรด้วย คุณมนตรีอุดมพงศ์มีรายละเอียดครับ
นายกสมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจการเกษตรไทยยอมรับว่าความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาปุ๋ยในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นเพราะรัสเซียเป็นหนึ่งในชาติที่ส่งออกปุ๋ยเคมีไปหลายประเทศรวมถึงไทยซึ่งนำเข้าปุ๋ยเคมีจากรัสเซียและเบลารุสผ่านท่าเรือที่ยูเครน
เบลารุสก็หาทางออก โดยไปอาศัย port ที่ยังไม่ตอนยังไม่มีสงครามกับยูเครน ก็ผ่าน ตัวโปแทสผ่านยูเครน เข้ามาทางจีนเข้ามาทางสิงคโปร์ แล้วก็เข้าประเทศไทยเราได้ ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ต่อไปนี้เนี่ยมันจบละไม่มีทาง
ที่จริงแล้วไทยนำเข้าปุ๋ยเคมีจากจีนเป็นอันดับหนึ่งปีที่แล้ว 1,090,000 ตัน อันดับ2คือซาอุดิอาระเบีย 720,000 ตัน และนำเข้าปุ๋ยจากรัสเซียกับเบลารุสรวมกันเป็นอันดับ3 710,000 ตัน เฉพาะเบลารุสไทยนำเข้าโพแทสเซียมคลอไรด์หรือสูตร MOP ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่เป็นแม่ปุ๋ยผลิตปุ๋ยสูตรต่างๆเฉพาะปี 2564 มากถึง 240,000 ตันส่วนจากรัสเซียไทยนำเข้าทั้งปุ๋ยสูตรเสมอ 15 15 15 หรือ 16 16 16 กว่า 300,000 ตัน และยังมีสูตรอื่นๆเมื่อรวมกับเบลารุสแล้วในปี 2564 จึงอยู่ที่ 710,000 ตัน ตอนนี้ไทยแสวงหาแม่ปุ๋ยจากชาติอื่นๆแทนเบลารุสและรัสเซียขณะที่ประเทศอื่นก็แสวงหาเช่นกันจึงเกิดการแข่งขันราคาในตลาดโลกทำให้ราคาปุ๋ยถีบตัวสูงขึ้น นายกสมาคมการค้าปุ๋ยระบุว่าจำเป็นต้องขอให้กระทรวงพาณิชย์ปรับเพดานการค้าปุ๋ยให้สูงขึ้นอีกเพื่อให้สอดคล้องกับต้นทุนการนำเข้าเพราะหากปล่อยให้ขาดทุนไปอีกอาจทำให้ปุ๋ยขาดตลาดได้
ขอ เปิดว่าให้เราสั่งนำเข้าได้ ในราคาตลาดโลกที่คนอื่นเขาแย่งกันซื้อ แต่เมืองไทยท่านไป limit ไว้ของเราเนี่ย เราวันนี้ก็ต้องขายขาดทุนแล้ว แล้วถามว่าแล้วเราจะทำการค้าได้ยังไง
ข้อมูลจากสมาคมพบว่าวิกฤตรัสเซียยูเครนเป็นเพียงปัจจัยส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ปัจจัยหลักที่ดันราคาปุ๋ยทั่วโลกสูงขึ้นมาจากวิกฤตโควิดที่กระทบทั้งการผลิตการขนส่งและหลายประเทศลดการส่งออกปุ๋ยเคมีเพื่อใช้ในภาคการเกษตรของประเทศตัวเองเป็นหลักเมื่อเปรียบเทียบราคาปุ๋ยเคมีระหว่างปีที่แล้วกับปีนี้จะพบว่ามีนาคมปีที่แล้วยูเรียสูตร 4600 อยู่ที่360 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันปีนี้เพิ่มขึ้นเป็น 1,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันหรือเพิ่มขึ้น 178% หรือแม้แต่โพแทสเซียมคลอไรด์หรือ MOP ปีที่แล้วอยู่ที่256 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันปีนี้750 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันเพิ่มขึ้นถึง 93% ล่าสุดการประชุมร่วมระหว่างกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อค่ำวันนี้ได้ข้อสรุปว่าจะพิจารณาปรับราคาปุ๋ยเคมีให้สอดคล้องกับต้นทุนที่สูงขึ้นแต่จะพิจารณาเป็นรายไปพร้อมประสานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมแผนรองรับผลกระทบที่จะเกิดกับเกษตรกรด้วย
เราก็ไม่ต้องการให้มีการขาดแคลนปุ๋ยในประเทศ ดังนั้นถ้าหากว่าการปรับราคาที่จำเป็นจะต้องทำเพื่อให้สอดคล้องกับต้นทุนที่เปลี่ยนแปลงไปครับก็ต้องเป็นไปตามเหตุตามผล หรือว่าก็ต้องดูให้สอดคล้องกับต้นทุน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็กรมการค้าภายในก็จะไปดูให้เหมาะสมสอดคล้องกับต้นทุน
ขณะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมจัดโครงการลดราคาปุ๋ยเคมีและส่งเสริมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ให้ได้ 5 ล้านตันจากที่มีการผลิตอยู่แล้ว 3.2 ล้านตันเพื่อช่วยเกษตรกรในช่วงที่ราคาปุ๋ยเคมียังเพิ่มสูงขึ้น มนตรีอุดมพงษ์ข่าว3มิติรายงาน
นายกรัฐมนตรีจาก 3 ประเทศซึ่งเป็นสมาชิก EU กำลังเดินทางไปเยือนกรุงเคียฟของยูเครนนะครับเพื่อแสดงจุดยืนสนับสนุนยูเครน ซึ่งก็นับเป็นผู้นำต่างชาติกลุ่มแรกที่เดินทางเยือนนับตั้งแต่เกิดการสู้รบ ส่วนการโจมตีของรัสเซียยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้กองกำลังของรัสเซียยิงจรวดทั้งหมด 2 ลูกนะครับเข้าใส่อาคารที่พักอาศัยสูง 15 ชั้นที่ตั้งอยู่ในกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนแรงระเบิดส่งผลให้อาคารเกิดไฟไหม้จนได้รับความเสียหายอย่างหนัก ล่าสุดยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น 4 คน ด้านนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟประกาศใช้มาตรการเคอร์ฟิวห้ามประชาชนออกนอกเคหสถานเป็นเวลา 36 ชั่วโมง หากไม่ได้รับอนุญาตเป็นกรณีพิเศษยกเว้นการหลบไปยังสถานที่หลบภัย เช่นเดียวกับอีกหลายเมืองนะครับทั้งออเดซาเชอร์นิกอฟ ซิคาซีสมิลาที่มีเสียงระเบิดและก็ไซเรนแจ้งเตือนภัยดังตลอดเวลา ส่วนความคืบหน้าของการอพยพประชาชนออกจากเมืองที่ถูกปิดล้อมทางการยูเครนก็เปิดเผยว่าสามารถอพยพประชาชน ออกจากเมืองต่างๆได้อีกกว่า 4,000 คนนะครับ ขณะที่หน่วยงานด้านผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติเปิดเผยว่าขณะนี้ มีชาวยูเครน ลี้ภัยสงครามไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วประมาณ 2,800,000 คน ขณะที่การเจรจารอบล่าสุดเมื่อวานระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็ยุติลงโดยไร้ข้อตกลงเช่นเคยนะครับ แต่ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ก็บอกว่าการเจรจาเมื่อวานนี้มีสัญญาณไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทำให้มีการเจรจาต่ออีกครั้งในวันนี้โดยทางยูเครนย้ำจุดยืนเหมือนเดิมว่าต้องการสันติภาพ การหยุดยิงทันทีและให้รัสเซียถอนกำลังทหารออกจากยูเครน ขณะเดียวกันในวันนี้มีรายงานว่านายกรัฐมนตรีจาก3ประเทศที่เป็นสมาชิกสหภาพยุโรป ได้แก่นายกรัฐมนตรีปีเตอร์เฟียล่าของสาธารณรัฐเช็ก นายกรัฐมนตรีมาเทอุส โมราเวียส ของโปแลนด์และนายกรัฐมนตรียาเนส ยันซาของสโลวีเนียจะเดินทางเยือนกรุงเคียฟเพื่อหารือกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครน โดยมีการยืนยันออกมานะครับว่าจุดประสงค์ของการเยือนในครั้งนี้นั้นก็เพื่อแสดงจุดยืนว่าสหภาพยุโรป ยังคงให้การสนับสนุนอธิปไตยและอิสรภาพของยูเครน ซึ่งนายกรัฐมนตรีเฟียล่านั้นบอกเพิ่มเติมอีกว่าทั้ง3ประเทศ อาจจะเพิ่มความช่วยเหลือให้กับยูเครนด้วย ด้านสหภาพยุโรปวันนี้คณะกรรมาธิการยุโรปมีมติเห็นชอบมาตรการคว่ำบาตรรอบใหม่อย่างเป็นทางการต่อรัสเซียเพื่อตอบโต้ปฏิบัติการทางทหารในยูเครน
First of all, if you allow me, I would like to insist
โดยพุ่ง เป้าไปที่การลงทุนในภาคอุตสาหกรรมพลังงานการส่งออกสินค้าฟุ่มเฟือยและการนำเข้าเหล็กจากรัสเซีย
on
สหภาพยุโรปเห็นชอบเพิกถอนสถานะทางการค้า ชาติที่ได้รับอนุเคราะห์ยิ่งนะครับหรือ most favored nation ของรัสเซีย ซึ่ง สามารถเปิดทางให้ EU ออกคำสั่งห้ามหรือจัดเก็บภาษีสินค้าของรัสเซียและห้ามการนำเข้าอย่างเด็ดขาด นอกจากนี้ก็ยังอายัดทรัพย์สินของนักธุรกิจเพิ่มเติมที่ให้การสนับสนุนรัฐบาลรัสเซียซึ่งก็รวมถึงนายโรมันอับราโมวิชเจ้าของสโมสรฟุตบอลเชลซีด้วย ซึ่งเขาจะถูกยึดทรัพย์ทั้งหมดที่มีอยู่ในยุโรปนะครับและก็ถูกห้ามเดินทางเข้ามาในประเทศที่เป็นสมาชิกของ EU ด้วยครับ พักสักครู่กลับมาช่วงหน้าติดตามปฏิบัติการของหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ทลายขบวนการค้ามนุษย์ซึ่งไปช่วยเหลือเหยื่อที่อายุต่ำถึง 14 ปีด้วยครับ เมื่อชั่วโมงเศษที่ผ่านมาชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองร่วมกับองค์การต่อต้านการค้ามนุษย์ ชื่อย่อว่า OUR นะครับเปิดปฏิบัติการทลายธุรกิจค้ามนุษย์กลางกรุง เข้าช่วยเหลือเหยื่อและก็จับกลุ่มขบวนการนายหน้าเสนอขายบริการทางเพศเด็กหญิงอายุต่ำกว่า 18 ปี ภายในสถานบริการไม่มีใบอนุญาตย่านสุขุมวิทนะครับพบเหยื่อส่วนใหญ่เป็นเด็กหญิงหน้าตาดีอายุน้อยสุดเพียง 14 ปีเท่านั้นครับ ผู้สื่อข่าวของเราคุณสถาพรด่านคุณทศลงพื้นที่ติดตามเรื่องนี้มีความคืบหน้าจากย่านสุขุมวิทครับคุณสถาพรครับ
คุณกิติครับนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เจ้าพนักงานฝ่ายปกครองตรวจพบการกระทำความผิดใจกลางกรุงนะครับที่น่าสนใจก็คือครั้งนี้เราพบว่าเด็กหญิงที่ถูกนำมาเสนอขายอายุต่ำสุดเพียง 14 ปีเท่านั้นครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อช่วง 3 ทุ่มที่ผ่านมานะครับทีมจู่โจมนำโดยชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองกระจายกำลังปิดล้อมพื้นที่เป้าหมายซึ่งเป็นสถานบริการลักษณะบาร์แห่งหนึ่งตั้งอยู่ภายในสุขุมวิทซอย 7 หลังสายลับฝ่ายปกครองร่วมกับองค์กรต่อต้านการค้ามนุษย์ระหว่างประเทศ Operation Underground Railroad หรือ OUR แฝงตัวเข้าไปสืบในทางลับจนได้พยานหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าสถานบริการแห่งนี้ลักลอบค้าประเวณีเด็กแอบแฝงครับ
วางไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องจับนะครับเสร็จแล้วถอยออกนะครับถอยออก
โดยจับกลุ่มแม่เล้าเจ้าของร้านและผู้ที่เกี่ยวข้องหลายคนพร้อมของกลางเงินล่อซื้อและยอดโอนในบัญชีการสืบสวนพบว่ามีพฤติการเป็นแม่เล้าแสวงหาประโยชน์จากการนำเด็กหญิงอายุต่ำกว่า 18 ปีมาขายบริการทางเพศเจ้าหน้าที่ตั้งข้อหาหนักในฐานความผิดค้ามนุษย์เป็นธุระจัดหาเพื่อการค้าประเวณีจัดให้มีการค้าประเวณีและชักจูงส่งเสริมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควรและจะดำเนินคดีกับเจ้าของหรือผู้เช่าสถานที่ฐานเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต หลังจากเข้าตรวจสอบเป้าหมายพบว่าร้านข้างเคียงและในซอยก็ทยอยปิดตามๆกันนะครับจากที่คึกคักก็ปิดไฟแล้วก็เก็บร้านทันที ถัดจากซอย 7 เวลาไล่เรียกกันนะครับเจ้าหน้าที่อีกชุดตรงไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งในสุขุมวิทซอย 3 ช่วยเหลือเหยื่อซึ่งเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ได้ 3 คนนะครับทั้งหมดนั้นอายุต่ำกว่า 18 ปีอายุน้อยสุดที่เจอพบว่ามีอายุเพียง 14 ปีเท่านั้น นายรณรงค์ทิพย์สิริผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครองบอกว่าหลังจากโควิดระบาดมาระยะหนึ่งขบวนการนายหน้าเริ่มกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งและครั้งนี้มาโผล่ถึงใจกลางกรุงเทพแม่เล้านำเด็กหญิงมาโฆษณาเสนอขายให้ลูกค้าทั้งคนไทยและต่างชาติไม่ต่างจากสินค้าครับ
ขอฝากผู้ประกอบการนะครับว่าท่านอย่าคิดสั้นเลยนะครับเพราะหากว่าท่านถูกดำเนินคดีแล้วเนี่ย ท่านจะบอกว่ารู้อย่างนี้ไม่ทำดีกว่านะครับซึ่งที่ผ่านมาที่ผมเรียนไปแล้วว่าศาลลงโทษเนี่ย 30-40 ปีนะครับเป็น100 ปีก็มี นะครับก็คนอื่นเนี่ยก็ประสบภาวะทางเศรษฐกิจทั่วกันนะครับทุกคนได้รับผลเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าเขาก็ยังหาอาชีพที่มันสุจริตนะครับไม่ผิดกฎหมายและที่สำคัญก็คือเป็นอาชีพที่ไม่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยตกต่ำในสายตาชาวโลกแต่ว่าเรื่องค้าประเวณีเด็กเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องค้ามนุษย์ นะครับซึ่งไม่เป็นที่ยอมรับนะครับไม่ว่าไทยหรือต่างประเทศนะครับก็ต้องฝากผู้ประกอบการทุกท่านนะครับว่าอย่าทำเลยนะครับถ้าทำแล้วเนี่ย ถ้าผมไปจับแล้วนะครับทุกรายไม่เคย ไม่ติดคุกเลยนะครับ
สำหรับที่มาของปฏิบัติการครั้งนี้เริ่มจากศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยได้รับร้องเรียนจากองค์กร OUR ขอให้กรมการปกครองตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดกฎหมายนะครับกรณีพบบุคคลมีพฤติการในการแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศโดยมิชอบจากเด็กหญิงที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี จากนี้ก็จะพาเด็กหญิงผู้เสียหายทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการช่วยเหลือและคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ส่วนผู้ถูกจับได้ก็จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ ย้ำกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ไม่ใช่ปฏิบัติการจับกลุ่มการค้าประเวณีทั่วไปแต่ว่าเป็นการทลายเครือข่ายการค้ามนุษย์ที่นำพาเด็กหญิงเข้ามาค้าประเวณีแอบแฝงนะครับคดีใหญ่ก่อนหน้านี้ที่เราเคยเห็นและเคยได้ยินกันมาก็คือนาตารีอาบอบนวดหรือว่าวิกตอเรียซีเครตนะครับเราจะเห็นว่าผู้ต้องหานั้นถูกดำเนินคดีแล้วก็ติดคุกหลายปีทีเดียวนะครับรวมถึงโดนยึดหรือว่าอายัดทรัพย์สินด้วยจนผู้ต้องหาบางส่วนนั้นต้องหลบหนีไปต่างประเทศเจ้าหน้าที่ก็ฝากแจ้งเตือนนะครับสำหรับท่านผู้ประกอบการท่านใดที่กำลังมีพฤติการแบบนี้ขอให้หยุดนะครับทั้งในรูปแบบของการนำเสนอขายผ่านหน้าร้านและขายผ่านช่องทางออนไลน์ครับคุณกิติครับ
ขอบคุณครับคุณสถาพรครับ กระทรวงสาธารณสุขเร่งฉีดวัคซีนให้ผู้สูงอายุก่อนเทศกาลสงกรานต์ หลังจากที่พบสถิติผู้สูงอายุติดโควิด -19 เสียชีวิตพุ่งสูงนะครับติดตามพร้อมความเคลื่อนไหวอื่นที่เกิดขึ้นรอบวัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าขณะนี้ยอดผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุและมีโรคประจำตัวเรียกว่ากลุ่ม 608 จึงต้องเร่งฉีดวัคซีนในกลุ่มนี้เพื่อช่วยลดอัตราการป่วยและเสียชีวิตลงโดยวันนี้ยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 70 คนเป็นผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปมากถึง 56 คนโดยสัปดาห์หน้าวันที่ 21 ถึง 31 มีนาคมจะกำหนดให้เป็นสัปดาห์รณรงค์ฉีดวัคซีนเซฟกลุ่ม 608 ทั่วประเทศเพื่อต้อนรับลูกหลานกลับบ้านอย่างปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยวันนี้ยอดผู้ติดโควิด -19 รายใหม่อยู่ที่ 19,742 คนมีผลตรวจด้วยชุดตรวจ ATK เป็นบวกอีก 13,008 คน ผู้ป่วยรักษาหาย 24,125 คนอยู่ระหว่างรักษา 221,436 คนในจำนวนนี้อาการหนัก 1,390 คนใช้เครื่องช่วยหายใจ 476 คน กรณีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐบอกกับพรรคร่วมรัฐบาลขนาดเล็กว่าจะมีการยุบสภาหลังประชุมเอเปกนั้นวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีบอกว่าเป็นการพูดในมุมมองของพลเอกประวิตร
วันนี้ถ้าผมทำงานมาเท่าไหร่ อะไรมันสำเร็จมาบ้าง ไปเทียบดูก็ได้
แต่ทั้งหมดเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้น
ไปเทียบมาดิ 10 ปีที่ผ่านมาหรือ8ปีที่ผ่านมาไปเทียบผลงานมากับผม
ส่วนเรื่องการนัดรับประทานอาหารกับพรรคเล็กวันที่ 17 มีนาคมนี้ยืนยันว่าเป็นการนัดพูดคุยตามปกติ
ประชาชน ไปแยกแยะเอาเองกันนะ
เพราะให้เกียรติกันไม่มีนัยยะอะไรที่ผ่านมามีการพูดคุยกันอย่างต่อเนื่อง
โอเคนะ
ความคืบหน้ากรณีนักศึกษาชายชั้นปีที่ 1 ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาถูกรุ่นพี่พาไปรับน้องนอกสถานที่และถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตหนึ่งในรุ่นพี่ที่ก่อเหตุเปิดเผยว่าขณะทำกิจกรรมรับน้องนอกสถานที่ได้มีการดื่มแอลกอฮอล์และในกิจกรรมรับน้องช่วงหนึ่ง
ตอนนั้น
ได้มีการชกต่อยบริเวณลิ้นปี่ของผู้เสียชีวิตหนึ่งครั้ง
น้อง ก็ เสียใจครับพี่ก็ไม่นึกไม่ฝัน
ทำให้น้องล้มลงหมดสติ จึงรีบปฐมพยาบาลและรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยมารู้ทีหลังว่าผู้เสียชีวิตเคยประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มมาก่อน ประกอบกับมีภาวะติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้านผู้กำกับการสภ.มะเริงเปิดเผยว่าได้เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมรับน้อง
เราก็จะมีข้อกล่าวหาเบื้องต้นเนาะก็จะมีข้อหาร่วมกันนะครับเนาะทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับเบื้องต้น
เป็นกลุ่มรุ่นพี่ 7 คนมาสอบปากคำ ทั้งหมดยอมรับว่าจัดกิจกรรมรับน้องนอกสถานที่จริงไม่เกี่ยวกับทางมหาวิทยาลัยเบื้องต้นแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย3มิติคืนนี้ลาท่านด้วยปรากฏการณ์ทางธรรมชาติพายุซีเลียที่พัดเอาฝุ่นทะเลจาก ทะเลทรายซาฮารานะครับข้ามมายังทวีปยุโรป ทำให้ท้องฟ้าในหลายเมืองของสเปนนั้นถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นนะครับกลายเป็นสีส้ม กรมอุตุนิยมวิทยาของสเปนออกประกาศเตือนภัยคาดว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงภายในวันพฤหัสบดีนี้นะครับ คืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ